สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดลองต้มน้ำนะครับผมก็ ตัวนี้หม้อเบอร์ 28 นะครับผมใส่น้ำมาประมาณ10 กว่าลิตรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า เราต้มน้ำ10 กว่าลิตรเนี่ยจะใช้เวลาการต้มเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับผมก็ จะใช้พลังไฟจากแบตเตอรี่นะครับไม่ได้เสียบจากไฟบ้านนะครับตัวนี้ก็ค่าไฟ0 บาทเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับก็ ใช้พัดลมต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งหม้อเลยนะครับผมก็จะตั้งไว้แล้วก็ดูเวลาไปต่อเนื่องเลยนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาที น้ำ10 กว่าลิตรตัวนี้นะครับถึงจะเดือดนะครับผม ตั้งเลยครับ เนี่ยนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ6 นาทีนะครับผมสำหรับน้ำ10 กว่าลิตรนะครับตัวนี้เราใช้ไฟแบตนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟบ้าน แปลงเป็นไฟ DC 12 โวลต์นะครับผมตัวนี้ก็ ไฟจะแรงขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็น้ำจะเดือดเร็วกว่านี้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ามัน ไม่มีตัวปรับลมนะครับตัวนี้เปิดได้อย่างตัวนี้ใช้เปิดพัดลมได้อย่างเดียวนะถ้าเกิดว่าเราเสียบกับไฟบ้านนะครับเราสามารถปรับเร่งลมเบาลมได้นะครับ
ตัวนี้ก็ใช้เวลาไป 8 นาทีนะครับผมน้ำเดือดขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่บนเขาบนเรือนะครับที่ไม่มีไฟฟ้านะครับเราก็สามารถใช้เตาตัวนี้ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อนได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ